ตัวน่าเห็นแมวปะ
ตุ๊กตา
ตุ๊กแก นั่นน่ะแมวเห็นแมวไหมเตอะ เตอะ นี่มาดูแมวด้วยนะ นั่นน่ะเห็นปะ เห็นเหมียวปะ เรียกเหมียวดิ เหมียว
นี่นะคะ ไป ไป
ไปไหนอะ
ไป
ไป
ไม่
ไปเลยไล่ดิ ไล่เหมียวดิ
ไป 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 ไก
ไป มันไม่ไปหรอกไม่ได้ยิน
ไก ไป ไก
เหมียว
ปด
เหมียวไปเปล่า ไป
ไป
ไป ไปได้เหมียว ไปยังเหมียว
ไป
เหมียวไปยัง